วันนี้เดี๋ยวปูจะพาไปชมสวนนะคะ ผักสวนครัวที่ปลูกที่แคนาดา ดูว่ามีผักอะไรที่ปลูกขึ้นบ้าง หรือว่าปลูกแล้วตายบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกัน จะไปดูผักสวนครัวให้ดูท้องฟ้าก่อนนะคะ ตอนนี้คือเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆ แล้วก็ภูเขาลูกนู้นน้ำแข็งข้างบนก็ละลายหมดแล้วนะคะ ดูท้องฟ้า สีฟ้าไม่มีก้อนเมฆเลย และนี่ก็คือสวนผักที่แคนาดาของปูเอง ผักชนิดแรกนะคะที่จะพามาดูก็คือสะระแหน่นะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่ น่าจะเป็นสเปียร์มินท์ที่กินกับขนมจีนนะ เพราะว่าอันนี้ปลูกขึ้นดีนะคะ ปลูกจากเมล็ด แล้วก็จะมีใบแมงลัก แมงลักนี่ก็ปลูกขึ้น เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย อากาศที่นี่ก็จะประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศา แต่ว่ามันน่าจะมีโรคติดโรคอะไรสักอย่างใบมันก็เลยเหมือนจะตายไปนะคะ อันดับแรกให้ดูตรงแปลงผักก่อน ปูไม่ได้ขุดลงดินนะคะ คนที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะสร้างขึ้นมาเป็นแปลงผักลอย ลอยๆแบบนี้ อันนี้ปูก็สร้างขึ้นมาเองกับแฟน แล้วก็ทาสีกว่าจะได้ปลูกเนี่ย ก็ซื้อดินมาใส่อีกนะคะ นี่คือต้นหอม ต้นหอมอันนี้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็พอจะตอนกินเราก็ตัดออกแค่นี้ เสร็จแล้วมาปักลงดิน มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ให้เรากิน อันนี้คือประมาณหลายเดือนละ ก็กินอยู่ ยังกินอยู่เรื่อยๆ นี่ก็คือต้นหอมชุดใหม่ ส่วนอันนี้คือพวกฟักทองนะคะ อันนี้ได้มาจากเพื่อนของแฟน ได้มาสามต้น มีตรงโน้นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็มีตรงนู้นอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่ สะระแหน่ที่ ที่ปกติกินที่บ้านเรานะคะ ที่นี่เรียกว่า Mojito Mint ก็คือตัว มิ้นท์หรือสะระแหน่ที่เขาใส่ในเครื่องดื่มที่เรียกว่า Mojito นั่นเอง อันนี้เกิดดีเกิดงามมาก ก็ต่อไปจะเป็นถั่วพลู ถั่วพลูนี่ก็เกิดดีมากนะคะ ถั่วพลูนี่ชอบอากาศ เห็นเขาบอกว่าชอบอากาศเย็นนะ เกิดดีมาก ยอดอวบมาก เก็บเกือบทุกวันเลย นี่ได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะคะ แพ้ว หรือว่าของฝรั่งเรียกว่า Vietnamese coriander ก็คือเหมือนเรียกว่าผักชีของเวียดนามนะคะ อันนี้ปูซื้อมาต้นเดียว อยู่ใน greenhouse แล้วก็เด็ดยอดมันแล้วก็ปักลงมา ปักลงดินแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ ผักบุ้ง ผักบุ้งอันนี้ปูเอามาขยายเองนะคะ ซื้อมากำหนึ่งเท่ากำละยี่สิบบาทของไทย แต่ว่าที่นี่ขายกำละสองร้อยนะ ปูก็เลยเอาก้านมันสี่ห้าก้านไปแช่น้ำ แล้วก็มันพอมันรากงอกปูก็เอาปักลงดิน พอปักลงดินมันก็เกิดขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวปลูกไว้เอาเมล็ดด้วย เพราะว่าที่นี่หาซื้อไม่ได้เลย ที่ปูได้ก็คือต้องข้ามฝั่งขึ้นเกาะ เอ่อ ขึ้นฝั่งไปซื้อนะคะ ไกลมาก อันนี้ก็คือผักชี ผักชีนี่ก็เกิดสวยมากเลย ที่นี่เขาจะขายผักชีโดยที่ตัดรากทิ้งหมดเลยนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ต ขายกำละประมาณ ห้าสิบ บาท แล้วไม่มีรากเลย ปุ๊กก็เลยต้องเอามาปลูกเอง แต่ว่าอันนี้คือมันเริ่มจะแก่แล้ว ปุ๊กก็ถอนไปบ้างแล้ว แล้วก็ปลูกรอบใหม่แล้วด้วย มันเกิดเร็วอยู่ ดี ได้กินรากผักชีแล้ว อันนี้คือต้นผักชีลาวนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า ดิว ดิวก็กำละ ห้าสิบ บาทเหมือนกัน หาซื้อได้ก็ ห้าสิบ บาท ก็ได้เยอะอยู่ แต่ว่ามันอยู่ในตู้เย็นได้ไม่ค่อยนานมันเน่า เราก็เลยเอามาปลูกเอง อันนี้ปูเพาะมาจากเมล็ดเลยนะคะ เกิดดีงามมาก ปีหน้าก็จะปลูกอีกเหมือนเดิม อันนี้เป็น ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกขึ้นช่ายว่า celery นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น Chinese celery หรือว่าขึ้นช่ายจีน หรือว่าขึ้นช่ายที่ใช้ที่บ้านเรานะคะ อันนี้ปูพอปูปลูกแล้วปูเพิ่งรู้ว่ามัน อันนี้ปูสั่งเม็ดมาจากจีน อ่า พอปูปลูกแล้วปูเพิ่งรู้มันไม่ค่อยชอบแดด มันก็เลยไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ส่วนที่อันที่อยู่ใน greenhouse เนี่ย สูงน่าจะประมาณขนาดนี้แหละ แต่อันนี้คือก็ ก็พอได้กินเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ก็สั่งเม็ดมาจากจีนเหมือนกัน เพราะว่าถั่วฝักยาวของที่เนี่ยมันจะยาวแค่นี้ แต่ส่วนของเราเนี่ยมันจะยาว ยาวมาก ยาวเท่ากับไม้บรรทัดหนึ่ง อันนี้ผู้สั่งมาจากจีนแล้วก็เริ่มออกลูกแล้วนี่ไง เริ่มออกแล้วนี่ ก็อันนี้ก็คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนี่ก็เอาพันธุ์มาจากเพื่อนนะ เพื่อนของแฟนนะคะ อันนี้ก็เริ่ม เพิ่งเจอเมื่อเช้า เดี๋ยวจะมีฝักมาให้กินละ ต้นมันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ คือปีนี้ปูปลูกช้ามาก แล้วก็เขาบอกว่าปีนี้อากาศร้อน เอ่อ หน้าร้อนเนี่ยแย่ที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลย ก็คือมัน มันหนาวนาน ส่วนตัวนี้คือต้นโคราบี้นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่ากะหล่ำปมนะ คนที่อยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะมาใช้แทนมะละกอนะคะ กรอบกว่ามะละกอนะคะ กรอบกว่า เดี๋ยวหัวนึงน่าจะไม่แน่ใจหัวละเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้มันใกล้จะได้กินละ หัวเริ่มโตแล้วนะคะ นี่ปลูกได้ประมาณสองเดือน เดือนกว่าสองเดือนละ ยังไม่ถึงสองเดือน ส่วนต้นนี้คือซูกินี่หรือว่าบวบนะคะ บวบที่นี่มันจะต่างจากที่ไทยนะ เอ่อ เพราะว่าบวบ บวบที่นี่มันจะเปลือกนิ่ม แล้วก็กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ นี่เป็นสีเหลือง เป็นสีเหลือง เริ่มมาละ ก็ภูมิใจนำเสนอนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ พวงหนึ่งนี่มีประมาณสักเท่าไหร่เดี๋ยวปูนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า พวงนี้น่าจะมีประมาณสิบห้านะคะ แต่พวงนี้ถ้ารวมที่ยังเป็นดอกด้วยก็จะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ยี่สิบกว่า พวงละยี่สิบกว่า คือมันต้องสุกพร้อมกันแน่ๆ แล้วปูก็น่าจะกินไม่ทันแน่ๆนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายต้นเลย ข้างหลังปูก็มีอีก นี่ก็เริ่มติดแล้ว ซื้อมะเขือเทศมากินแล้วก็เอาเม็ดมาปลูกนะ นี่ ปลูกมาก็ได้ผลนะคะ ออกดอกออกลูกแล้วด้วย แล้วก็จะมีผักสลัด ผักสลัดนี่ก็เพิ่งเก็บไปเมื่อวันก่อนนะคะ นี่ก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว เอาไปกินกับส้มตำแล้วก็กินกับปอเปี๊ยะ กะหล่ำ อ่า ผักกาดขาว ผักกาดห่อนะคะ ซื้อมาตอนที่มันยังเล็กๆ ต้นเล็กๆ เท่า เท่าไหร่เอง เท่านี้ ซื้อมาสี่ต้นห้าสิบบาท นี่ก็สี่ต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้คือใหญ่มาก ดู เทียบกับมือปูค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า Holy Basil แต่ว่ามันไม่เหมือนกะเพราบ้านเรากลิ่นมันก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าก็พอใช้แทนกันได้อยู่นะคะ เขาก็เรียก Holy Basil เหมือนกันนะ อันนี้คือถ้าใครจะทักว่าปูไม่เด็ดดอก นี่คือปูตั้งใจนะคะ ปูตั้งใจจะเก็บ เก็บเมล็ดนะ ต้นนี้กับต้นนี้ ส่วนนี้ก็เด็ดกินนะคะ แล้วก็จะมีโหระพา อันนี้เพิ่งฟื้น ก่อนหน้านี้มันต้นเล็กมาก แล้วปูจะพามาดูแปลงพริกของปู อันนี้คือพริกที่ปลูกจากเมล็ดนะคะ พริก น่าจะเป็นพริกแดงจินดา พริกของไทยนี่แหละ มันไม่โตนะ มันต้นแค่นี้เอง เนี่ยคืบเดียว มันไม่โต ทั้งแปลงน่ะมีโตอยู่ต้นหนึ่ง ต้นนั้น ซึ่งไม่ใช่พริกของไทยด้วย นั่นตัวนั้นคือไปซื้อมา แล้วมันก็น่าจะดินดีตั้งแต่แรก ส่วนพวกเนี้ยคือไม่โต น่าจะหนึ่งคือปลูกช้าด้วย แล้วก็สองคืออากาศมันเย็นนะคะ ก่อนอันนี้มันก็เลยไม่ค่อยโตนะ อีกสองสามเดือนจะหนาวแล้ว คิดว่าไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า อันนี้ด้วยนะคะ ส่วนตอนนั้นต้นนี้ใบใหญ่ๆนี่คือเป็นพริกหวาน พริก พริกหยวกหวานที่ปูซื้อมากินแล้วก็เอาเม็ดมาปลูกนะคะ ให้ใบใหญ่หน่อย อีกสองสามเดือนจะหนาวแล้ว จะทันไหม จะทันกินไหม อันนี้คือภูมิใจนำเสนออีกแล้ว อันนี้คือพริกที่เรียกว่า Basket of Fire นะคะ ต้นมันจะสูงประมาณนี้แหละ มันเป็นพริกประดับนะคะ พริกประดับที่กินได้ ตอนมันเกิดมาใหม่ๆ มันก็จะเป็นสีแบบนี้ สีขาวๆ มันพริกกะเหรี่ยงบ้านเรา สีขาวๆแบบนี้ ขาวๆแบบนี้ ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มสีแดงนะคะ ต้นมันก็จะเป็นพุ่มเตี้ยๆแบบนี้ แล้วก็ดอกดกมาก ดกเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ เป็นพริกที่ดกอันดับต้นๆเลย ก็เดี๋ยวปูจะไม่เด็ดเลย ปูจะรอให้มันออกมาให้หมด แล้วก็ถ่ายรูป <laughs> พริกที่ปลูกในกระถางนะคะ ปูว่ามันเกิดดีกว่านะ นี่ปูเด็ดยอดไปแล้ว มันก็แตกยอดออกมาใหม่ แล้วก็มีดอกแล้วด้วย ปูจะไม่ทำอะไรมันละ ส่วนต้นนี้กับต้นนั้นนี่คือกวาง มันโดดข้ามรั้วเข้ามานะคะ แล้วก็มากัดกินนะ แล้วก็มะเขือเทศต้นนั้นด้วยนะคะ กวางนี่คือมันมาเดินเล่นในเมืองปกติเลยนะ แล้วมันก็โดด สามารถโดดข้ามรั้วที่แบบสูง สองเมตรได้เลยอะ โดดเข้ามา มันก็โดดเหยียบสวนผักปูนี่แหละ ส่วนอันนี้ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ปูซื้อมากินเนี่ยต้นละประมาณ ยี่สิบห้าบาท ต้นหนึ่ง ยี่สิบห้าบาทนะคะ ปูก็เลยเอาไปแช่น้ำให้รากมันงอก อันนี้ปลูกมาสี่เดือนแล้วนะคะ ปลูกในบ้านเนี่ยมาประมาณสองเดือน ก็คือแตกแขนงออกมาแค่สี่แขนง อันนี้สองต้นในนี้แขนงเดิม ตอนนี้มีประมาณสิบสองต้นละ แล้วก็นั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนหน้าหนาวน่าจะได้เก็บเกี่ยวเลย เพราะว่าแพงมาก แพงมาก ไม่กล้ากินตะไคร้เลย และนี่ก็คือแปลงผักของปูที่แคนาดานะคะ ล่าสุดสั่งเมล็ด พริกขี้หนูสวน แล้วก็มะเขือ ส่งมาจากไทยใช้เวลาประมาณสามเดือนนะคะ เพิ่งส่งมาถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ไม่สิ เมื่อ สองสามวันที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ปลูกไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันจะหนาวประมาณ สองสาม เดือน ซึ่งต้นไม้ก็จะตาย <laughs> ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไว้ปลูกปีหน้า หรือไม่ก็อาจจะทำกรีนเฮาส์เล็กๆขึ้นมา แล้วก็ปลูกมะเขือ เพราะว่ามะเขือที่นี่หาซื้อไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูจะมาอัปเดตสวนให้ดูเรื่อยๆ